เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายวันนี้เป็นวิชาชีวิตตอนที่ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด นะซึ่งพี่อยู่ที่วัดปทุมมาวาส อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่วันนี้ก็ได้อ่านพระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบสี่ ของฉบับมหามกุฏนะซึ่งก็เป็นเรื่องราวของ ปัปพโตปมสูตรชะตาสูตร อาจารสาสูตรแล้วก็มิตรสูตรนะ ซึ่งก็เป็นเรื่องราวของความเข้าใจนะในการ ดำรงชีวิตความเป้าหมายความมีเป้าหมายในการดำรงชีวิตนะที่จะต้องเปลี่ยนไปด้วย ศีลสมาธิปัญญานะการ เสียสละ นะการมีพลังแห่งความรักและ ความเมตตานะ รวมถึงการมีแรงบันดาลใจในการ ทำงานในการดำรงชีวิต หรือแม้แต่ในเรื่องราวของการดูแลใจตัวเองนะการเติบโตจากภายในนะการมีสติและลึกรู้อยู่กับ ปัจจุบันขณะนะ ความเป็นผู้มีความละเอียดอ่อนนะเห็นคุณค่าของสิ่ง เล็กๆน้อยๆนะเพราะว่าถ้าจะถามว่า พลังแห่งการมีชีวิตนั้นเนี่ยเราต้องการอะไรชีวิตถึงจะมีความหมาย นะก็เป็นเรื่องราวของการที่จะทำให้ชีวิตมีคุณค่าเป็นชีวิตที่เปลี่ยนไปด้วย ความรักและความเมตตานะมีสติระลึกรู้นะที่จะฝึกฝนจิตใจให้ได้ ปล่อยวางแล้วก็มีความเปี่ยมไปด้วย พลังแห่งความรักที่จะเยียวยาจิตใจทั้งต่อผู้อื่นและจิตใจของตัวเองในคราที่เกิดความ เจ็บปวดรวดร้าวเพราะว่าในท้ายที่สุดแล้ว เราทุกคนก็ต้องลาลับจากโลกนี้ไปเพราะฉะนั้นใน ปัปพโตปมสูตรนะก็เป็นเรื่องราวที่พระองค์ทรงตรัสนะว่าภูเขาใหญ่เนี่ย ล้วนด้วย ก้อนศิลาสูงเสียดฟ้าก็กลิ้งมาทับสัตว์ทั้งหลายทั้งสี่ทิศนะให้ล้มตายก็ประดุจ ความชราหรือมัจจุราชนะเพราะนั้นเราก็พึงที่จะ มีความไม่ประมาทที่จะประพฤติด้วยกายวาจาใจนะเพื่อดำรงชีวิต อย่างมีความ สุขนะ ความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานการละบาปอกุศลนะ นั้นที่พระองค์ทรงตรัสว่าภูเขาใหญ่นะล้วนแล้ว แต่ด้วยก้อนศิลาสูงเสียดฟ้านะกลิ้งบดสัตว์มาโดยรอบทั้งสี่ทิศฉันใดเนี่ย ความชราและมัจจุราชก็ฉันนั้นที่ยังครอบงำสัตว์ทั้งหลายนะไม่ว่าจะเป็นวรรณะกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรจัณฑาลหรือแม้แต่คนเทขยะก็ไม่เว้นใครไว้เลยนะก็ย่อมย่ำยีเสียสิ้นนะณที่นั้นไม่มียุทธภูมิสำหรับคนช้างคนรถและไม่อาจเอาชนะได้ด้วยเวทมนต์หรือแม้แต่ ทรัพย์สินก็ไม่ได้นะความตายไม่สามารถที่จะ ซื้อได้ด้วยเงินหรือใช้มนตรานะเพราะนั้นผู้ใดที่มีความประพฤติปกติด้วยความสุจริตในกายวาจาใจนะ ก็ย่อมจะต้อง ได้รับผลดีเป็นผู้ที่บัณฑิตให้การสรรเสริญนะเมื่อเขาลาลับจากโลกนี้ไปเขาก็ไปสู่ สุคติโลกสวรรค์ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องราวที่มีผู้ได้กราบทูลถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเอ่อมีอะไรเนาะที่ชำรุดแล้วยังประโยชน์ นะที่ถ้าเกิดว่าไม่ชำรุดเนี่ยยังประโยชน์ให้สำเร็จอะไรเนาะที่ดำรงมั่นแล้วยังประโยชน์ให้สำเร็จนะอะไรเนาะที่เป็นรัตนะของคนทั้งหลายแล้วก็อะไรเนาะที่โจรลักไปไม่ได้ นะพระองค์ก็ทรงตรัสว่าศีลที่ไม่ชำรุด นะย่อมยังประโยชน์ให้สำเร็จศรัทธาที่ตั้งมั่นแล้ว ยังประโยชน์ให้สำเร็จปัญญาเป็นรัตนะของคนทั้งหลายแล้วก็บุญนั่นแหละเป็นโจรเป็นสิ่งที่โจรลักไป ไม่ได้ นะเพราะนั้นผู้นรชนผู้มีปัญญาตั้งมั่นแล้วในศีลอบรมจิตและปัญญาให้เจริญนะมีความเพียรมีปัญญารักษาตนเห็นภัยในวัฏฏะสงสารบุคคลเหล่านั้นก็ย่อมกำจัดราคะก็ดีโทสะก็ดี นะโมหะก็ดีอวิชชาก็ดีได้แล้วบุคคลนั้นก็ย่อมเป็นผู้ที่มีอาสวะสิ้นแล้วเป็นผู้ไกลจากกิเลสเหล่านี้เป็นต้นนะ หรือแม้แต่ในเรื่องราวที่ มีผู้กราบทูลถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกว่าเอ่ออะไรหนอที่เป็นมิตรของคนเดินทางนะอะไรหนอที่เป็นมิตรในเรือนตน อะไรหนอที่เป็นมิตรของคนที่มีธุระเกิดขึ้นอะไรหนอเป็นมิตรที่ติดตามไปถึงภพหน้า พระองค์ก็ทรงตรัสว่าพวกหมู่เกวียนนี่แหละเป็นมิตรของคนเดินทางว่ามันต้องใช้เกวียนนะ มารดาเป็นมิตรในเรือนตนโอ้ความรักของแม่แม่เนี่ยแหละเป็นผู้ที่เสียสละนะอย่างมากมาย นะสหายเป็นมิตรของผู้มีธุระเกิดขึ้นนะ เพราะนั้นมิตรสหายก็จะได้ช่วยกันทำกิจธุระนะและบุญที่ตนทำไว้นั่นแหละจะเป็นมิตรติดตามเราไป ในภพหน้านะเพราะนั้น การดำรงชีวิตนะที่จะเข้าไปนั่งใกล้ผู้เป็นพหูสูตรหรือผู้รู้นะ เป็นผู้ที่มีความทรงธรรมนะได้ยินได้ฟังนะมีการคบบัณฑิตเป็นมงคลมีความประเสริฐ นะซึ่ง ความทรงธรรมนี้ก็นำมาสู่ความสงบสุขเหล่านี้เป็นต้นนะ หรือแม้แต่เรื่องราวของผู้ที่ ทำบุญกุศลแล้วก็ย่อมยินดีในโลกนี้ละจากโลกนี้ไปเขาก็ไปสู่สุคตินะในโลกสวรรค์ นะหรือแม้แต่ในเรื่องราวของความมีเมตตากรุณาความมีสัมมาวาจาที่จะกล่าววาจาไพเราะอ่อนหวานนะ ที่ คนพึงที่ได้กระทำนะหรือแม้แต่ในเรื่องราวของการงดเว้นบาปทั้งหลายที่จะประพฤติสุจริตธรรมทั้งสามคือกายสุจริตวจี สุจริตมโนสุจริตเหล่านี้เป็นต้นนะ เพราะนั้นในสิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวงนะก็พึงที่จะเป็นข้อคิดสะกิดใจให้เรานั้นเนี่ยได้อยู่ในความไม่ประมาทเพราะในท้ายที่สุดแล้วชีวิตนี้ก็ต้องลาลับจากโลกนี้ไปด้วยความ แก่ก็ดีนะความ ความ แก่หรือแม้แต่การเจ็บหรือแม้แต่ การตายเนี่ยมันก็ต้องลาลับจากโลกนี้ไปนะไม่แบ่งชนชั้นวรรณะไม่ว่าจะอยู่ในวรรณะใด วรรณะกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตร จัณฑาลอะไรต่างๆนี้ ไม่มีใครจะ พ้นความตายไปได้ใช้เวทมนต์คาถาที่จะต่ออายุก็ไม่ได้ใช้เงินร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านซื้ออายุก็ไม่ได้อีกเหมือนกันนะเพราะนั้น ก็ขอให้เราได้เห็นถึงคุณค่าของเวลาเห็นถึงความสำคัญของการ ดำรงชีวิตที่จะดำรงชีวิตอยู่ด้วย มีปัญญานะอยู่ใน ศีลนะมี การกำจัดในโลภะโทสะโมหะในอวิชชาต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเป็นผู้ที่มี ความศรัทธาในคำสอน นะศรัทธาในคุณความดี นะเป็นผู้ที่ มีปัญญานะ ถือว่าเป็นรัตนะของ คนทั้งหลายเลยทีเดียวนะ เพราะนั้นในปัปพโตปมสูตรที่พระองค์ได้ทรงตรัสนะถึงเรื่องราวของ เอ่อความ ชรามรณะนะการเกิดการแก่การเจ็บการตายนี้ไม่สามารถที่จะ ยื้อได้ด้วยเวทมนต์ไม่สามารถจะยื้อได้ด้วยทรัพย์สินนะ ไม่ว่าในยุทธภูมิใดๆนะทั้ง การสู้รบใดๆที่จะยื้อชีวิตนั้นย่อมเป็นไปได้ก็อยู่ในพระไตรปิฎกเล่ม ที่ยี่สิบสี่นี้นะว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ พระสุคตศาสดานะได้ตรัสพระคาถาว่าภูเขาใหญ่ล้วนแล้วด้วยศิลา สูงจดท้องฟ้ากิ้งบทสัตว์มาโดยรอบทั้งสี่ทิศฉันใด ความชราและมัจจุราชก็ฉันนั้นย่อมครอบงำสัตว์ทั้งหลาย คือพวกกษัตริย์พวกพราหมณ์พวกแพทย์พวกสูตรคนจัณฑาลและคนเทขยะก็ไม่เว้นใครๆไว้เลย ย่อมย่ำยีเสียสิ้นนะที่นั้นไม่มียุทธภูมิสำหรับพลช้างพลรถและไม่อาจเอาชนะได้ด้วยกะ แม้ด้วยการรบด้วยมนต์หรือด้วยทรัพย์นะผู้ใดมีปกติประพฤติธรรมด้วยกายด้วยวาจาหรือด้วยใจ บัณฑิตทั้งหลายย่อมสรรเสริญผู้นั้นในโลกนี้โดยแท้ เมื่อผู้นั้นละโลกนี้ไปย่อมบันเทิงในสวรรค์ นะเพราะนั้นการประพฤติ ดีทั้งกายนะไม่เบียดเบียนนะไม่ฆ่าสัตว์ วาจาพูดวาจาที่ ไพเราะอ่อนหวานนะหรือแม้แต่ใจที่เปี่ยมไปด้วยความมีเมตตาเพราะนั้นเราพึงที่จะได้กล่าววาจาที่น่ารักที่ผู้ฟังฟังแล้วเกิดความยินดีนะเพราะว่าคนดีเขาจะไม่นำพาให้ คำชั่วของผู้อื่นนะ ก็พึงจะต้องกล่าวแต่คำไพเราะไพเราะในพระบาลีว่าปิยวาจะเมวะภาเสยยะนะยาวาจาปฏินันทิตา ยังอนาทายะปาปานิปเลสังภาสเตปิยัง นะเป็น พุทธพุทธศาสนาสุภาษิตที่มีความหมายว่าบุคคลควรกล่าววาจาที่น่ารักนะอันผู้ฟัง ฟังแล้วเกิดความยินดีเท่านั้นเพราะคนดีจะไม่นำพาคำชั่วของผู้อื่น นั้นพึงจะต้องกล่าวแต่ คำที่ไพเราะอ่อนหวานต่างๆนี้เป็นต้น หรือในเรื่องราวของอัชละ สาสูตรนะที่มีผู้กราบทูลถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าอะไรน้อที่ยัง ที่ไม่ชำรุดแล้วยังประโยชน์ให้สำเร็จนั้นก็คือพระองค์ก็ทรงตรัสว่าก็คือศีลนั่นเองอะไรน้อที่ดำรงมั่นแล้วให้ยังประโยชน์ให้สำเร็จก็คือศรัทธาโอ้ความศรัทธานี่ในพละห้าอินทรีย์ห้าเนี่ยนะจะบอกเอาศรัทธาขึ้นมาเป็นตัวแรกเลยเพราะฉะนั้นคนเราต้องมีศรัทธานะเราก็จะยังประโยชน์ให้สำเร็จได้นะแล้วก็มีปัญญาปัญญานี้ถือว่าการรู้ผิดชอบชั่วดีนะเป็นถือว่าเป็นรัตนะของคนทั้งหลายเลยนะแล้วก็บุญนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่โจรลักไปไม่ได้ก็อยู่ในอชะ ละสาสูตรนะในพระไตรปิฎกเล่มนี้ นะในหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะ ซึ่งมีถ้อยคำว่า อะไรหนอที่ไม่ชำรุดย่อมยังประโยชน์ให้สำเร็จอะไรหนอดำรงมั่นแล้วยังประโยชน์ให้สำเร็จอะไรหนอเป็นรัตนะของคนทั้งหลายอะไรหนอโจรลักไปไม่ได้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่าศีลที่ไม่ชำรุดยังประโยชน์ให้สำเร็จนะเพราะนั้นการเป็นผู้มีศีลเนี่ยนะก็ทำให้เราเอ่อไม่ ต้องภาวะพะวงวิตกกังวลนะสามารถที่จะทำให้การงานราบรื่นไม่สะดุดด้วย ข้อกฎหมายข้อห้ามต่างๆศรัทธาตั้งมั่นแล้วยังประโยชน์ให้สำเร็จถ้าเรามีความศรัทธานะมีความมุ่งมั่นมีความศรัทธานะถึงคุณค่าของงานทั้งหลายคุณค่าของชีวิตที่มีอยู่นั้นเนี่ยก็ยังประโยชน์ให้สำเร็จได้ปัญญาเป็นรัตนะของคนทั้งหลายปัญญาถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมีปัญญาในเรื่องการบวกลบคูณหารเอ่อไม่ใช่แต่เป็นปัญญาที่แยกแยะความดีความชั่วแล้วก็บุญเนี่ยเป็นสิ่งที่โจรลักไปไม่ได้นะนี้ก็อยู่ในเอ่อ ใน อัชรสาสูตรนะในพระไตรปิฎกเล่มที่เออเล่มที่ยี่สิบสี่หน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหล่านี้เป็นต้น นะหรือแม้แต่เรื่องราวของนรชนผู้มีปัญญาตั้งมั่นแล้วในศีลอบรมจิตและปัญญาให้เจริญมีความเพียรมีปัญญารักษาตนเห็นภัยในวัฏฏะสงสารบุคคลเหล่านี้ ย่อมกำจัดราคะก็ดีโทสะโมหะวิชาได้แล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้มีอาสวะสิ้นแล้วเป็นผู้ไกลจากกิเลสก็อยู่ในเรื่องราวของชะตาสูตรในพระไตรปิฎกเล่มนี้ในหน้า หน้าเก้าสิบห้านะในชะตาสูตรว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่านรชนผู้มีปัญญาตั้งมั่นแล้วในศีล อบรมจิตและปัญญาให้เจริญมีความเพียรมีปัญญารักษาตน เห็นภัยในวัฏฏะนั้น บุคคลเหล่าใดกำจัดราคะก็ดีโทสะก็ดีอวิชชาก็ดีได้แล้ว บุคคลเหล่านั้นเป็นผู้มีอาสวะสิ้นแล้วเป็นผู้ไกลจากกิเลส นะ นี่ก็เป็นเนื้อหาใน ชะตาสูตรที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้นะหรือแม้แต่ในเรื่องราวของ มิตรสูตรนะที่เป็นเรื่องราวที่มีผู้กราบทูลถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์นั้นเนี่ยทรงตรัสว่ามารดาเป็นมิตรในเรือนตนเพราะว่า มารดานั้นเนี่ยหรือแม่เนี่ยนะเป็นผู้ที่มีความรักลูกไม่ว่าเฉพาะคนนะนะสัตว์ต่างๆก็เช่นเดียวกันนะก็มีความรักห่วงใยลูกสามารถที่จะสละชีวิตเพื่อลูกของเอ่อ ตนเองได้เลยทีเดียวนะนี่ก็มีหรือแม้แต่ในเรื่องราวของการมิตรมีมิตรสหายที่ดีช่วยด้วย ช่วยทำกิจธุระนะหรือการสั่งสมบุญกุศลที่จะติดตามเราไปในภพหน้านี่ก็อยู่ในมิตรสูตรในพระไตรปิฎกเล่มนี้เหมือนกันนะ เออในมิตรสูตรนะอยู่ในหน้าสองร้อยว่าได้มีผู้กราบทูลถามว่าอะไรหนอเป็นมิตรของคนเดินทางนะก็คือเกวียนอันนี้หมายถึงสมัยก่อนก็เป็นเกวียนปัจจุบันก็เป็นรถนะเป็นรถรถโดยสารอะไรต่างๆเหล่านี้อะไรหนอเป็นมิตรในเรือนตนก็คือมารดาอะไรหนอเป็นมิตรของคนมีธุระเกิดขึ้นก็คือมิตรสหายที่จะช่วยอะไรเป็นมิตรติดตามไปถึงภพหน้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่าพวกหมู่เกวียนเป็นมิตรของคนเดินทาง นะเพราะเราเดินระยะทางเป็นร้อยร้อยกิโลเดินไม่ไหวก็ต้องใช้เกวียนในสมัยก่อนมารดาเป็นมิตรในเรือนของตนนะฮะมารดาเนี่ยมีแม่อยู่เนี่ยเพราะนั้น โหลูกที่แบบว่าพ่อแม่เลี้ยงดูเนี่ยด้วยตัวเองเนี่ยนะ ถือว่าโชคดีมีความอบอุ่นนะมีความ อุ่นใจในความปลอดภัยนะเพราะรู้ว่าคนที่เขารักรักเรามากที่สุดก็คือแม่ของเรานะสหายเป็นมิตรของคนที่มีธุระเกิดขึ้นนะที่จะมิตรสหายที่จะช่วย แบ่งปันนะแบ่งเบาธุระทั้งหลายบุญที่ตนทำเองเป็นมิตรติดตามไปถึงภพหน้านะนั้นการสั่งสมในเรื่องราวของบุญกุศลนะเพราะนั้น ผู้ที่ทำบุญแล้วก็ย่อมยินดีในโลกนี้เมื่อละจากโลกนี้ไปก็ย่อมยินดีชื่อว่ายินดีในโลกทั้งสองคือในโลกนี้แล้วก็โลกหน้านะเราย่อมยินดีว่าเราทำบุญไปแล้วก็ไป สู่สุคตินะย่อมยินดียิ่งขึ้นก็มีถ้อยคำในพระบาลีว่าอิทะนันทติเปจจะนันทติ นะกตาปุญโญอุภยัตถานันทติ ปุญญังเมกตันตินันทติ พินโยนันทติสุขติงคโตนะก็เป็นพระบาลีเป็นพุทธศาสนาสุภาษิตที่มีความหมายว่าผู้ทำบุญแล้วย่อมยินดีในโลกนี้แม้ละไปแล้วก็ย่อมยินดีชื่อว่ายินดีในโลกทั้งสองคือโลกนี้และโลกหน้าเขาย่อมยินดีว่าเขาได้ทำบุญไว้แล้วก็ย่อมไปสู่สุคตินะย่อมเกิดความ ยินดียิ่งขึ้นนะเพราะฉะนั้นใน สิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวงในการ เป็นมนุษย์นะที่มนุษย์ต้องเป็นผู้ที่มีการเรียนรู้นะมากกว่าสัตว์นะสัตว์อาจจะเรียนรู้ตามสัญชาตญาณการมีชีวิตอยู่แต่มนุษย์ต้องเรียนรู้มากกว่านะทั้งในเรื่องราวของศีลธรรมก็ดีในเรื่องราวของ การ คบคนในเรื่องราวของ จริยธรรมวัฒนธรรมต่างๆเพราะนั้นการเข้าไปนั่งใกล้พระหูสูตรนะคือเข้าไปใกล้ครูบาอาจารย์นะก็ย่อมถือว่าเป็นสิ่งดีได้ฟังถ้อยคำสอนของครูบาอาจารย์นะเราก็ เมื่อเรานำไปประพฤติปฏิบัติตามก็ย่อมเป็นผู้ทรงธรรมนะเอ่อก็ย่อมนำมาสู่ความสงบนะที่เขาบอกว่า พึงนั่งใกล้ผู้เป็นพหูสูตรและไม่พึงทำสุตาให้เสื่อม นะคือไม่ใช่ว่า ฟังแบบไปอย่างนั้นอย่างนั้นนะไม่จดจำอะไรเลยสุตานั้นเป็นรากแห่งพรหมจรรย์เพราะฉะนั้นควรเป็นผู้ทรงธรรมในพระบาลีว่าพหุสุตังอุปาเสยะสุตัญจะนะวินาสเย ตังมูลังธัมมจริยสะตัสมาธัมมะ ทโลสิยาเหล่านี้เป็นต้น นะว่าพึงนั่งใกล้ผู้เป็นพหูสูตรนะไม่พึงทำสุตาให้เสื่อมสุตานั้นเป็นรากแห่งพรหมจรรย์เพราะฉะนั้นควรเป็นผู้ทรงธรรมนะคือเป็นผู้ ที่มีความประเสริฐในการคบคนการทรงธรรมก็นำมาซึ่งความสุขสงบตลอดกาลเหล่านี้เป็นต้นนะในชีวิตของมนุษย์นะที่พึงปรารถนา ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะที่เมื่อกี้หลวงพี่ได้กล่าวไว้ตั้งแต่ในตอนแรกแล้วการเติบโตจากภายในความสุขสงบในจิตใจหรือในเรื่องราวของภายนอกนะการมีโภคทรัพย์นะการมี ยศถาบรรดาศักดิ์ความสุขต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยก็ พึงจะต้องสร้างภูมิคุ้มกันด้วยการเว้นการทำบาปทั้งปวงแล้วประพฤติสุจริตทั้งกายวาจาใจเหล่านี้เป็นต้นนะว่าผู้ใดปรารถนาโภคทรัพย์อายุยศสุขอันเป็นทิพย์นะอันเป็นทิพย์นี้ไม่ใช่ว่าทิพย์โกหกนะไม่ใช่ว่าทิพย์แบบว่าเออเออ เออที่เขาบอกว่าที่เขาพูดกันว่าทัวร์ทิพย์อะไรเงี้ยคือแบบ คือแบบว่าโดนหลอกอะไรเงี้ยไม่ใช่นะอันนี้ทิพย์อันนี้หมายถึงว่าเป็นของทิพย์เป็นของที่ประเสริฐนะผู้ใดปรารถนา โภคทรัพย์อายุยศสุขอันเป็นทิพย์นะคือความอันประเสริฐนะผู้นั้นก็พึงเว้นบาปทั้งหลายและประพฤติสุจริตตามสามอย่าง นะคือกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตในพระบาลีว่า โยอิเฉทิปะทิพะ โคคันจะ ทิพมายุงยสังสุขัง ปาปานิปริวัตเชตวาติวิทัง ธรรม มาจเลนะผู้ใดปรารถนาโภคทรัพย์อายุยศสุขอันเป็นทิพย์ นะคือความดีงามความเจริญความประเสริฐผู้นั้นพึงงดเว้น บาปทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เป็นต้นนะ นี่ก็จะเป็นในเนื้อหาในเรื่องราวของปัปปโตปมสูตรชตาสูตรอัชละสาสูตรแล้วก็มิตรสูตรนะ ความเข้าใจในชีวิตสำคัญนักที่เราพึงประจักษ์เช่นนี้ได้การ มีชีวิต ที่มีความหมายอย่างเป็นไปตั้งเป้าหมายในชีวิต อย่างงดงามคือเป็นชีวิตที่มีคุณค่ายิ่งเปี่ยมด้วยความเสียสละ ตามเป็นจริง ทุกสิ่งสารเปี่ยมความรักความเมตตา มานมนานด้วยแรงบันดาลใจ ที่มั่นคง เจริญสติเติบโตจากภายในมีสติอยู่กับปัจจุบันนั้นไซอย่างสุขสมเห็นคุณค่า ของ กุศล ไม่ตรอมตรม มีพลังแห่งการดำรงชีวิตที่งดงามมีสติตระหนักรู้อย่างดียิ่ง ฝึกฝนจิตใจที่จะปล่อยวางทุกสิ่งดีหนักหนา พลังแห่งความรักจะเยียวยาจิตใจ ของเราได้เช่นนี้นาขอให้เปี่ยมด้วยเมตตาอย่างเบิกบาน หินศิลากิ้งทับสัตว์ทั้งหลายนั้น ชลามัจจุราชก็เช่นกันเป็นหนักหนาย่อมพรากชีวิตที่มีมาไม่ว่าจะอยู่ในวันณใดก็ตามที เราพึงประพฤติธรรมด้วยกายวาจาใจ ด้วยมุ่งมั่น พิสมัยอย่างเต็มที่ นรชนผู้มีปัญญาอย่างมากมีตั้งมั่นในศีลบารมีย่อมงดงามอบรมจิตปัญญาให้เจริญยิ่งให้ไกลจากกิเลสในทุกสิ่งเป็นหนักหนา ศีลยังประโยชน์ที่มีมาความศรัทธาย่อมนำความสำเร็จที่งดงามปัญญาเป็นรัตนะของชีวิต บุญเป็น คู่มิตร ทั้งโลก ทั้งสองนั่นทั้งโลกนี้โลกหน้าอย่างดีพัน มิตรในเรือนนั้นคือมารดาของเราเองการเข้าไปนั่งใกล้พระหูสูตร เพื่อฟังท่านสอนและพูดสิ่งที่ดียิ่งจาก นำพาชีวิต ที่ดีจริง ย่อมเป็นสิ่งที่งดงามในจิตใจผู้ปรารถนาโภคทรัพย์ทั้งหลายนั้นพึงงดเว้นบาป สำคัญ อย่างแม่นมั่นประพฤติสุจริตทั้งกายวาจาเช่นนี้พันย่อมนำความเบิกบาน มาสู่ตนขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ฟังการอ่านพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสี่ในเรื่องราวของปัปพโตปมสูตรนะที่เราย่อมตายไปด้วย ความเกิดแก่เจ็บตาย นะการประพฤติธรรมด้วยกายวาจาใจ ในชะตาสูตรนะนรชนผู้มีปัญญาตั้งมั่นอยู่ในศีลอบรมจิต และปัญญาให้มีความเจริญในอชละสาสูตร นะ เรื่องราวของศีลศรัทธาปัญญาและบุญ เรื่องของมิตรสูตรที่ เกวียนเป็นมิตรของผู้เดินทางมารดาเป็นมิตรในเรือนนะสหายเป็นมิตรในการทำกิจธุระบุญเป็นมิตร ในภพนี้และภพหน้าขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องทุกท่านก็จะมีความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็จงสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายทั้งของหลวงพี่และของพวกเราเทพเทวดาทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายในวัดปทุมมาวาสอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้ให้ได้รับในบุญกุศลนี้ เจริญพร